สวัสดีครับ ศุกร์ที่ผ่านมานะครับหลังจากสหรัฐประกาศตัวเลขดัชนีค่าจ้างแรงงานนะครับออกมาดีกว่าเดิมนะครับส่งผลให้ตลาดรับข่าวในมุมที่ว่าเฟดนะครับอาจจะมีการขึ้นดอกเบี้ยเนื่องจากอัตราเงินเฟ้อน่าจะขยับตัวสูงขึ้น ตลอดเช้าตรู่จนถึงช่วงนี้นะครับราคาทองคำนะครับเห็นโลตอนประมาณ6โมงเช้า 1,135 ก่อนมีแรงซื้อกลับเข้ามาในตลาด บาทค่อนข้างผันผวนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเองเนี่ยอาทิตย์นี้ราคาทองคำน่าจะเคลื่อนไหวนะครับแกว่งตัวในกรอบกว้างพอสมควรทีเดียว อาทิตย์นี้ปัจจัยหลักๆนะครับสำคัญเนี่ยช่วงตี 2วันอังคารไมโอรากีมีแถลงข่าวครับหลังจากนั้นนะครับ วันพุธนะครับตอน4ทุ่มเจเน็ตเยเลนนะครับก็มีสัมภาษณ์เหมือนกัน วันศุกร์นะครับตัวเลขสำคัญออกครับ non-farm หรือจ้างงานนอกภาคการเกษตรของสหรัฐเพราะฉะนั้นทองคำที่อยู่ในกรอบกว้างถ้า rebound ขึ้นมามีกำไรออกก่อนครับ พอร์ตติดทองนะครับย่อลงลึกๆ 1,120 1,110 ค่อยกลับมาซื้อเฉลี่ยใหม่ รอราคา rebound ขึ้นบาทผันผวนค่อยตัดกำไรครับ พบกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีครับ